สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับ วิธีการสั่งงานให้ AI เนี่ยสร้างรูปการ์ตูน 3D นะครับในลักษณะนี้ให้เรานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า leonardo.ai นะครับ leonardo นะครับวรรค AI นะครับนี่เข้ามาเว็บนี้เลย จากนั้นก็คลิกลิงก์เข้ามาครับ ถ้าท่านยังไม่เคยสมัครเลยนะครับ ให้ท่านมาตรงอีเมลตรงนี้นะครับ ใส่อีเมลของเราเข้าไปแล้วก็count me in นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเปิดอีเมลดูนะครับ ว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติหรือยังนะครับ เมื่อเราได้รับอนุมัตินะครับ เราก็มาตรง Launch App ตรงนี้นะครับ คลิกมาที่ Launch App นะครับ แล้วก็มาที่ Yes I am whitelisted นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะพาเราเข้ามาสู่เว็บนี้เลยนะครับ leonardo.ai นะครับ เป็นเว็บที่ยอดฮิตมาก ๆ เลย ในตอนนี้นะครับ ที่ใช้ในการให้ AI เนี่ยสร้างภาพนะครับให้เราตามจินตนาการเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาลองสร้าง 3D ยังไงนะครับให้เราเลื่อนด้านซ้ายมานะครับ เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ มาที่เมนูที่ว่า AI Image Generation นะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น type a prompt นะครับ ก็คือใส่คำสั่งเข้าไปว่าอยากให้ AI มันทำอะไรวาดแบบไหนออกมานะครับ แล้วก็นะครับในตัวอย่างนี้นะครับ ผมขอยกเครดิตให้กับนะครับ YouTube ช่องนี้นะครับ ArisLab นะ ArisLab นะครับ เขาได้แนะนำวิธีการแล้วก็ได้แชร์ prompt นะครับเนี่ยข้างล่างนะครับ ท่านเปิดขึ้นมาแล้วก็มา copy prompt ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย prompt แล้วก็ copy คำว่า front view นะครับ มาจนถึง detail eye นะครับผมจะใช้ prompt นี้นะครับ ผมคัดลอกเลยนะครับ พอกดคัดลอกเสร็จนะครับมาที่เว็บนี้นะครับ ตรง type a prompt ตัวนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ add negative prompt นะครับ ให้เราสไลด์ตรงนี้ออกมานะครับ คลิกแล้วก็กด generate ตรงนี้ครับ นี่นะครับ generate เสร็จเลื่อนลงมานะครับ เนี่ยมันจะสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ ดูซิมันจะได้ภาพการ์ตูนแบบ 3D นะครับ น่ารักน่ารักไม่ใช้งานหรือเปล่านะครับ รอสักครู่นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาไปใช้งานยังไงนะครับสมมติผมอยากได้รูปนี้นะครับ ผมก็คลิกหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการเอาเฉพาะตัวรูปการ์ตูนนะครับ ไม่เอาพื้นหลังนะครับทำยังไงผมก็คลิกขวาเลย แล้วก็คัดลอกที่อยู่นะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพนี่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปที่เว็บยอดฮิตก็คือนะครับ remove.bg นะครับ เว็บที่ลบพื้นหลังได้เร็วที่สุดในตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรง Upload Image ไม่อัพเพราะว่าเราได้ URL มาผมก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกไปที่ URL นะครับ Ctrl V นะครับวางลิงก์ลงไปแล้วก็กดตกลงครับนี่นะครับ ในขณะที่กดตกลงเดี๋ยวผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาใส่ในโปรแกรม PowerPoint นะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานนี่ได้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็คลิกขวาที่รูปนะครับใน remove.bg นี่คลิกขวาขึ้นมานะครับผมก็จะเลือกคัดลอกรูปภาพ คัดลอกรูปภาพเลยนะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานใน อย่างเช่นเราไปสร้างสื่อ PowerPoint อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็วางลงไปเลยนะครับนี่ครับได้รูปการ์ตูนเรียบร้อยง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับนี่นะครับแล้วก็เป็นภาพโปร่งใสนะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ทั้งรูปนี้ก็คลิกขวาคัดลอกรูปได้เหมือนกันถ้าไม่อยากดาวน์โหลดนะครับถ้าอยากดาวน์โหลดก็มากดข้างล่างนี้ ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับแต่ถ้านะครับเอามาทั้งรูปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็มีพื้นหลังมาด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับในการสร้าง AI นะครับจาก leonardo.ai นะครับก็ลองไปใช้งานดูนะครับทำให้เราได้มีการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับไปประกอบสื่อการสอนได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ